มีพระพุทธศาสนาค้ำจุนจิตใจเรานะคะ เราก็สามารถที่จะช่วยกันดูแล้วก็รักษาให้ยืนยาวก็อยากฝากด้วยทุกท่านนะคะ คุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านที่มีจิตศรัทธานะคะ เรามาช่วยกันบำรุงทำนุพระศาสนาของเราด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอกราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้นะคะ ช่วยดลบันดาลให้ผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านที่มาร่วมบุญ ขอให้สุขกายสุขใจหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรือง คิดหวังสิ่งใดก็สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการค่ะ ขอบคุณค่ะ
ช่วยกันรับนะครับมาส่งกำลังใจกันพวกผมจะได้มีแรงทำงานก็ เรียนตรงๆครับ เป็นสจมาสามสมัย อยู่การเมืองมายี่สิบกว่าปีไม่เคยเห็นนายกคนไหนขยันเท่าคนนี้ครับปรบมือให้แม่หน่อยยลดาหน่อยครับ
นะฮะดรยลดาหวังสุภกิจโกศลขอเสียงตบมือดังๆหน่อยครับ
ขนาดใช้รถเบนซ์นี่พังไปทีละสามสี่คันนะครับเนี่ยว่าวิ่งมาก ครับสจเชิญครับ
เชิญครับเชิญนะเชิญนะครับ
ครับ ครับ ได้ครับ ครับอ้าวแม่คุณแม่ชวนร่วมบุญนะครับเป็น
โอ้โห
ท่านรัฐมนตรีปุ๋ง ท่านนายกสสซีด้วยสจด้วยหนึ่งแสนบาทครับพี่น้อง
ครับนะแม่ชื่นใจครับชื่นใจนะ ขั้นแรกใช่ไหมฮะ
นี่ยกช่อฟ้านี่เขาว่าใกล้จะเซ็ตแล้วพอแล้ววะหลวงพ่อ
ยังด้านหลังยังไม่เสร็จครับท่านสส
ครับผมครับผม
วันนี้ด้านหน้ายกให้ท่านนายกอบจไปก่อนนะ
โอเคครับขอบคุณมากครับทุกท่านครับ
ฝากด้วยนะคะ ซึ่งกำกับดูแลด้านนี้เดี๋ยวเราจะดูงบเหลือจ่ายปี หกแปด ให้นะคะ ก็ให้ทางท่านนายกท้องถิ่นท้องที่ทำประสานเข้าไปนะคะ ทางนายกเทพรู้ขบวนการดีค่ะว่าเออเราจะทำแบบไหนอย่างไรให้นะคะยังไงก็ฝากทางท่านนายกเทพเป็นพี่เลี้ยงให้ด้วยก็แล้วกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
กับผมร้อยตรีธนนทรกวีกิจวัฒนาในฐานะประธานชมรมนายกของโนนไทยและเป็นประธานประสานแผน ของอำเภอโนนไทย ถนนที่ท่านเห็นเป็นที่ประจักษ์ผมเอาเฉพาะถนนเส้นใดเส้นหนึ่งพอ แต่ว่าผลงานของท่านนายกหน่อยหรือแม่หน่อยเนี่ย ในโคราชที่เป็นถนนอบจเป็นความภาคภูมิใจของคนโคราช เป็นความภูมิใจของคนโคราช สองล้านสี่ แม่บอกว่าให้เลยสองล้านสี่ทางเข้ามาเนี่ย
ขอเสียงตบมืออีกครั้ง
อยู่ในมือของแม่ตอนนี้มีพันสองร้อยล้าน งบจ่ายขาดที่ด่านขุนทดหรือในตัวเมืองก็ตามถนนอบจไม่เคยได้รับการพัฒนามาก่อนทุกวันนี้ผมมีความภาคภูมิใจถนนอบจ ทุกเส้นทุกสายนะครับที่จะได้รับการพัฒนาในปลายเดือนนี้ท่านสจสุรศักดิ์ก็จะผลักดันถนนอบจที่อยู่ในเขตของอำเภอโนนไทยเนี่ยอีกหลายเส้นทางภายใต้การเมตตากรุณาของท่านนายกหรือแม่หน่อยของเราแต่ที่เป็นเห็นประจักษ์และชัดเจนที่สุดที่พี่น้องของเรามีความภาคภูมิใจถนนทางหลวงชนบทตั้งแต่หนองกระสัง มากำปังมาหนองอุลอกมาสวยในเขตพื้นที่ตำบลสำโรงของเราถึงบ้านกะแฮะจากสำโรงมาถึงกะแฮะที่เป็นสี่เลนที่เรามาจัดวิ่งแข่งขันกันนะครับมีไฟฟ้าส่องสว่างเป็นสี่เลนพี่น้องตบมือให้แม่หน่อยของเรานะผลักดันทุกช่องทางครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
ครับครับ